สวัสดีครับบ่ายวันพฤหัสบดี อาจจะเป็นวันทำงานของใครหลายๆคน แต่เป็นวันหยุดของ เด็กเสิร์ฟคนคนหนึ่งที่ชอบเที่ยว เป็นชีวิตจิตใจ แต่ใจผม ก็ไม่รู้คิดยังไง อยากหาชาเขียวกินสักแก้ว แต่ก็ไม่รู้จะกินที่ไหน ที่เดิมๆก็เบื่อ ผมนึกได้ ถ้ำแก้ว เป็นโรงกาแฟที่ วิวน่าจะดีที่สุด ในจังหวัดกาญนะครับ ไม่รู้นะ แต่ผมว่าเป็นคาเฟ่ที่ผมชอบที่สุดละ เป็นบรรยากาศที่เงียบสงบ ที่สุดละ ผมได้เห็นมุมมอง ที่ ที่ผมไม่เคยเห็น มันน่า ตื่นตาตื่นใจดีครับ ผมสั่งชาเขียวหนึ่งแก้ว กับบราวนี่ แต่ผมไม่ได้ถ่ายตอนกินมาให้ดูนะ จากนั้น ฟ้าที่ปลอดโปร่ง ก็รั่วมาทันทีทันใด เป็นบรรยากาศที่ดีนะ ด้านนั้นก็จะเป็นวัดถ้ำเสือนะครับ มองจากมุมนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ ผมรอจนกว่าฝนจะหยุดแล้วค่อยลงนะครับ เพราะทางขึ้นมันค่อนข้างจะอันตรายมากๆเลยนะครับ
แล้วไม่รู้ด้วยว่าจะมากูไม่ได้ชาร์จแบตกล้องไว้เลย
บรรยากาศที่ เงียบสงบกับสายฝนที่ โปรยลงมา มัน ทำให้ผมคิดว่า ช่วงเวลาที่ดีที่สุด เป็นช่วงเวลาที่เราอยู่กับตัวเองให้มากที่สุด มารู้ตัวอีกทีผมก็เป็นคนเหงาคนหนึ่งแล้วครับ ไว้มาเจอกันใหม่นะครับ โรงกาแฟถ้ำแก้ว